สำหรับทีมชาติไทยนะครับโอ้โหล่าสุดครับต้องบอกว่าเป็นข่าวโด่งดังทั่วยุโรปแล้วครับล่าสุดเนี่ยตามตัวกลับไปเล่นเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอังกฤษนะครับจูดซูนซับเบลที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับนิโคลัสมิคเคลสันนะครับเยอรมันนี่ตามกลับไปเล่นเลยนะครับแน่นอนแหละครับว่าผลงานเนี่ย2แอสซิสต์ดีทั้งคู่นะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยต่างแยกย้ายกันกลับไปทำหน้าที่ที่สโมสรในต่างประเทศกันเลยทีเดียวส่วนทีมชาติไทยชุดใหญ่เดินทางถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วหลังจากภารกิจเก็บ3คะแนนในการไปเยือนศรีลังกาได้สำเร็จนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนั่นเองนะครับต้องบอกแบบนี้เลยนะครับว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยหลังจากแอนโทนีฮัดสันนะครับคุมทีมลงสนามมา2เกมสามารถทำประตูไปได้ถล่มทลายถึง7ประตูด้วยกันนะครับคือเรียกได้ว่า2นัด7ลูกนะครับ1 clean sheet และที่สำคัญมี2ประตูสำหรับจู๊ดศูนย์ซับเบลแล้วก็ทางด้านของนิโคลัสมิเคลสัน2แอสซิสต์นั่นเองและซีเนียร์ที่เรียกเข้ามาในรอบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นธีรทรบุญมาทันก็สามารถทำประตูได้นะครับสารัชอยู่เย็นสามารถทำประตูได้แล้วก็ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรยังสามารถทำประตูจากลูกสุดสวยแล้วก็ยังมีซีเนียร์อย่างพรรษาเหมวิบูลย์ล่ะครับที่สามารถโขกทำประตูได้เช่นเดียวกันนะครับต้องยอมรับเลยว่าฟอร์มการลงสนามของทีมชาติไทยในนัดที่2เนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับแต่หนึ่งอย่างเลยที่จะต้องพูดถึงนะครับยุโรปเนี่ยตีข่าวนะต้นสังกัดของทั้งจู๊ดสุนซับเบลแล้วก็บุนเดสลีกาตีข่าวนิโคลัสมิคเคลสันนะครับโอ้โหนี่ต้องบอกเลยนะว่าการลงสนามให้ทีมชาติไทยและพวกเขาเล่นอยู่ในยุโรปเนี่ยมันจะมีข่าวแบบนี้ทำให้ต่างชาติเนี่ยหันมามองทีมชาติไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองนะครับการลงสนาม2นัดเนี่ยถูกพูดถึงอย่างมากแล้วครับสำหรับจู๊ดเบลแล้วก็ผลงานของเจ้าตัวนะครับคือต้องบอกเลยนะครับว่าเราจำเป็นต้องมีนักกีฬาที่มีประสบการณ์สูงอย่างที่แอนโทนีฮัดสันเนี่ยบอกเพื่อสนับสนุนผู้เล่นใหม่ๆแล้วก็นักเตะที่เป็นรุ่นจูเนียร์เนี่ยนะครับในการขึ้นมาติดทีมชาติซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าคราวนี้เนี่ยทางแอนโทนีฮัดสันสามารถใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับแล้วพอนักเตะรุ่นใหม่เนี่ยลงสนามไปทำได้ครับโอ้โหแล้วทำได้แบบพลุแตกเลยครับ2ประตูจู๊ดศูนย์ซับเบลครับต้องบอกว่าทางประเทศอังกฤษหรือว่าแฟนฟุตบอลของกริมสบี้ทาวน์เนี่ยออกมาโพสต์ออกมาคอมเมนต์กันเต็มเลยนะว่าเฮ้ยจู๊ดกลับมาช่วยทีมหน่อยนะครับหรือว่าจะเป็นกริมสบี้ทาวน์ไทย supporter เนี่ยนะครับยังออกมาเลยบอกว่าขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการให้โอกาสมาเล่นกับทีมชาติไทยพวกเราเชื่อเหลือเกินนะว่าฟอร์มในเมื่อวานเนี่ยจะทำให้จู๊ดเนี่ยสามารถที่จะเก็บความมั่นใจ กลับไปใช้กับทีมได้นะครับในการลงสนามให้กับกริมสบี้ทาวน์แต่อยากจะให้จูดเนี่ยเล่นในตำแหน่งกองหน้าล่ะครับต้องดูนะว่าจะเบียดแย่งตำแหน่งกองหน้าของกริมสบี้ได้หรือเปล่านะฮะแล้วแฟนๆเนี่ยยังเข้ามาคอมเมนต์อีกนะครับว่า great perform from Jude นะครับ hope he bring his confidence back to Grimsby เหมือนกับว่าฟอร์มเยี่ยมมากจูดหวังว่าจะเอาความมั่นใจแบบนี้เนี่ยกลับมาที่กริมสบี้นะครับคือผลงานในทีมชาติพอมันดีเนี่ยแฟนๆสโมสรมันตามดูอยู่แล้วนะว่าใครเล่นทีมชาติดีเอ้าเล่นดีกลับมาโชว์ฟอร์มในสโมสรหน่อยอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าบางคนก็อาจจะบอกว่า two goals on his debut for Thailand amazing ประเดิมสนามทีมชาติไทยยิง 2 ลูกสุดยอดนะครับแหม proud of him นะครับ international goal will boost his development for sure ภูมิใจในตัวเขามากประตูในทีมชาติจะช่วยพัฒนาฝีเขาได้อย่างแน่นอนนะครับหรือบางท่านจะบอกว่า if he keep playing like this he will a key player for both Thailand and Grimsby คือถ้าเขาเล่นได้แบบนี้เขาจะกลายเป็นนักเตะตัวหลักให้ทั้งทีมชาติไทยและ Grimsby โอ้โห คือได้อ่านแบบนี้ได้เห็นแบบนี้เลยรู้เลยนะว่าแบบเฮ้ยต่างประเทศเนี่ยเขาก็อยากให้นักเตะโชว์ผลงานในทีมชาติได้ดี เพื่อจะไปต่อยอดสโมสรเหมือนกันเนี่ยครับยินดีด้วยจูดตอนนี้กลับมาช่วยทีมเราด้วย โอ้โหเนี่ยครับ congrats จูด now come back and help us win some game นะครับโอ้โหหลายๆ คนก็เฝ้ารอนะ แต่บอกได้เลยว่าถ้าจูดได้มีโอกาสลงกริมสบี้และยิงเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ ดีใจที่เห็นเขายิงได้ความมั่นใจคือสิ่งสำคัญสำหรับกองหน้าดาวรุ่ง อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยเขาดูเฉียบคมนะ กระหายชัยชนะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับช่วงที่เหลือของฤดูกาลหรือว่าคอมเมนต์นี้นะครับบอกว่า hope this form เนี่ย continue when he's back with us คือหวังว่าจะต่อเนื่องได้นะ เวลากลับมาสโมสรนะครับ เป็นการเพิ่มความมั่นใจให้ยอดเยี่ยมนะครับ อยากที่จะเห็นฟอร์มของจูดแล้วในการลงสนามนะ well done จูดเยี่ยมมากนะครับ ตอนนี้เอาพลังแบบนี้กลับมาที่กิมสบี้ทาวน์ด้วยนะ This could be the turning point in his season นี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของฤดูกาลนี้สำหรับเขาก็เป็นได้ โอ้โห เอาสิ เอาสิ แบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าอังกฤษเรียกจูดกลับไปช่วยทันทีแล้วครับ ตามสโมสรเลยนะ ขณะเดียวกันครับนิโคลัสมิเคลสันเนี่ยบุนเดสลีกาเพจนะครับ ของเยอรมันเนี่ยลงเลยบอกว่ายินดีด้วยนิโคลัสมิเคลสันกับทีมชาติไทยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่สร้างความฮือฮาได้ตลอดและมี2แอสซิสต์เนี่ยนะครับ ซึ่งทางบุนเดสลีกาก็ไม่รอช้าล่ะครับ จัดการโพสต์ลูกโซ่นิโคลัสมิเคลสันวิงแบ็กพลังม้าของทีมชาติไทย แล้วก็มีแคปชั่นนิโคลัสมิเคลสันกับทีมชาติไทยหลังทำไป2แอสซิสต์พาทีมชาติไทยบุกถล่มทีมชาติศรีลังกา 4-0 นะครับ ซึ่งแน่นอนแหละครับจากผลงานอันร้อนแรงทั้งเกมรุกเกมรับที่ดี แล้วก็มาเล่นให้กับทีมชาติไทยไม่เคยขาดเลยนะครับนิโคลัสมิเคลสันเนี่ยต้องยอมรับจริงๆครับว่าเป็นตัวหลักสำหรับช้างศึกแหละครับแต่แน่นอนว่าในสโมสรก็ต้องหาความท้าทายต่อไปในการลงสนามต้องผ่านไปให้ได้ต้องสู้ไปให้ได้นะครับเพราะบางทีเนี่ยยังมีหลายๆผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดีก็ต้องแข่งขันกันทุกสัปดาห์นั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็น challenge ที่ดีนะ นะครับจะได้กระตุ้นตลอดเวลานั่นเองส่วน FIFA Day รอบหน้าที่จะมีขึ้นระหว่าง 23 ถึง 31 มีนาคม 2026 คือปีหน้าเลยนะชุดใหญ่เนี่ยมันรอปีหน้าเลยรอนานมากนะครับซึ่งเราต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นจากตารางคะแนนทีมชาติไทยครับมี 12 คะแนนเท่ากับเติร์กเมนิสถานแต่เราอยู่อันดับ 2 นะครับชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 14 ประตูได้และ 4 ประตูเสียบวก 10 มี 12 แต้มแต่เติร์กเนี่ยเขาได้ 10 เสีย 5 บวก 5 แต่มันไม่นับครับมันนับ head to head เท่านั้นแล้วตอนนี้เพราะฉะนั้นเราเสมอไม่ได้แพ้ก็ไม่ได้ต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นในเกมสุดท้ายแต่ข้อแม้ก็คือว่าเราชนะเท่าไหร่เราก็จะเข้ารอบทันทีนั่นเองนะครับทีนี้ต้องมาดูแล้วครับว่าก่อนที่จะถึงวันจริงเนี่ยนะครับนัดสุดท้ายวันอังคารที่ 31 มีนาคมซึ่งไทยจะต้องเล่นกับเติร์กเนี่ยเราจะเล่นอุ่นเครื่องก่อนกับใครดีนะครับเราอาจจะเล่นก่อน 4 วัน 5 วันอย่างเงี้ย 26 นะครับพฤหัสที่ 26 มีนาคมเงี้ยเราจะอุ่นกับใครซึ่งทางบอลไทยสแตนเนี่ยเขาก็ list มาให้ดูว่าประเทศที่น่าสนใจและอยู่แถวๆนี้พอดิบพอดีจะมีใครบ้างนั่นเองนะครับแน่นอนล่ะครับทีมแรกเนี่ยบังคลาเทศของกลุ่ม C น่าลุ้นมากเพราะว่ามีโปรแกรมมาเยือนสิงคโปร์ซึ่งเขาไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วซึ่งเกมเยือนก็เป็นเกมสุดท้ายอาจจะมาแวะไทยก่อนไหมเพราะกลุ่มนี้สิงคโปร์ตีตั๋วเข้ารอบไปแล้วเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วเขาอาจจะมาอุ่นเครื่องกับไทยก่อนก็ได้แล้วค่อยเดินทางเข้าไปที่สิงคโปร์อันนี้น่าจะมีเหตุผลมากๆเลยนะครับแล้วสไตล์บอลบังคลาเทศกับเติร์กเนี่ยน่าจะไม่หนีกันมากขณะที่มาเลเซียกลุ่ม F ครับมีโปรแกรมเยือนเวียดนามแต่ว่าผมว่ายากอันเนี้ยเพราะเขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะเข้ารอบไม่เข้ารอบจะเต็มที่ไม่เต็มที่นะครับอาจจะโดนปรับหรือว่าโดนอะไรเดี๋ยวตอนนั้นเนี่ยก็จะมีการตัดสินออกมาตอนนี้ก็เลยยังวางแผนไม่ได้นะแต่ว่าน่าจะมีการตัดสินออกมาแล้วถ้าหากว่าเป็นไปในทิศทางไหนก็คงจะต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับมาเลเซียส่วนฟิลิปปินส์ครับอันนี้ก็ยากเพราะว่าเขาจะต้องไปเยือนทาจิตัดเชือกกันเลยมี 13 คะแนนเท่ากันดังนั้นเกมนี้เนี่ยถ้าฟิลิปปินส์ชนะจะตามทางด้านของสิงคโปร์เข้ารอบทันทีนะครับแล้วก็ต้องมาดูว่าไทยเข้าไหมแล้วก็ต้องมาดูว่าจะเป็นมาเลเซียหรือเวียดนามโอ้โหอย่างนั้นนี่อาเซียนพรึบพับเลยนะแล้วมีอินโดอีกโอ้โหโคตรเดือดโคตรมันละอาจจะเป็นการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนในเอเชียก็ได้ใครจะไปรู้นะครับอ่ะแต่ว่าฟิลิปปินส์ยากยากจริงนะจะมาอุ่นนะหรือว่าจะเป็นเมียนมาโปรแกรมเยือนปากีสถานซึ่งทั้งคู่ตกรอบเรียบร้อยแล้วเราอาจจะเรียกมาก่อนหรือเปล่าอันเนี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ประโยชน์ขนาดไหนนั่นเองนะครับอ่ะเนี่ยก็คือทั้งหมดทั้งมวลสุดท้ายขึ้นอยู่กับแอนโทนีฮัดสันว่าจะเลือกแบบไหนอย่างไรนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอยากเป็นกำลังใจ ให้กับทีมชาติไทยมาสู้ด้วยกันต่อมาลุยด้วยกันต่อทีมชาติไทยไม่ใช่ของใครของพวกเราทุกๆคนนั่นเองนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50% ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ